สวัสดีครับ carcamkorea.com นะฮะวันนี้จะมีโปรโมชั่นสู้โควิดมาแนะนำเพื่อนนะฮะกล้องติดยนต์ราคาพิเศษของประเทศเกาหลีนะฮะคุณภาพเยี่ยมแน่นอนฮะตัวแรกก็จะเป็นรุ่น U1000 นะฮะซึ่งมีความละเอียดระดับ 4K นะฮะกล้องหน้า 4K กล้องหลัง 2K นะฮะเป็นตัวท็อปของทาง Thinkware นะครับแล้วผมตัว ต่อมาก็จะเป็นตัวQ800 Pro นะฮะจะเป็นตัวกล้องหน้าความละเอียดถึง 2K นะฮะกล้องหลัง Full HD นะฮะสามารถออนไลน์ได้ถ้าเกิดแชร์เน็ตให้กล้องนะครับผมมีโหมดบันทึกขณะจอดนะฮะ ตัวต่อมานะฮะก็จะเป็นตัว F200 Pro นะฮะซึ่งราคาประหยัดลงมากล้องหน้าเป็น Full HD กล้องหลังเป็น Full HD จะเป็น Wi-Fi นะฮะบันทึกขณะจอดได้นะครับผม ตัวต่อมาก็จะเป็นตัว สำหรับใครชอบตัวหน้าจอนะฮะจะเป็นตัว Thinkware X700 นะฮะก็จะเป็นกล้องหน้าแบบเป็นทัชสกรีนฮะความละเอียดเป็น Full HD กล้องหลังก็จะเป็น Full HD เช่นเดียวกันนะครับผมตัวนี้นะฮะ ตัวต่อมาก็จะเป็นตัว ถูกลงมาอีกนะฮะก็จะเป็นตัว F200 นะฮะตัวนี้เป็นหน้าหลังนะฮะกล้องหน้าเป็น Full HD กล้องหลังเป็นความชัดระดับ HD นะฮะมีโหมดบันทึกขณะจอดให้นะครับผม ตัวนี้นะครับ โอเคต่อมาก็จะเป็นตัว ใหม่ล่าสุดของทาง Thinkware นะฮะชื่อว่า Thinkware T700 นะครับตัวนี้มีความพิเศษคือสามารถใส่ซิมได้นะครับที่ตัวกล้องเลยรองรับ ส่วนของการผ่านการรับรองจากทางกสทช.นะฮะจะมีสติ๊กเกอร์แบบนี้นะฮะผ่านการรับรองทางกสทช.เลยนะฮะสามารถ ใส่ซิมแล้วก็สามารถดูออนไลน์ได้เลยนะฮะมีแจ้งส่วนของว่าวิ่งไปที่ไหนมาบ้างนะฮะแล้วก็ดู live view ได้นะฮะผ่านมือถือเราเลยนะครับ นี่นะครับเป็นตัว T700 นะฮะต่อมาเป็นตัวกล้องหน้าอย่างเดียวนะสำหรับ Thinkware นะฮะก็จะเป็นตัว F200 นะฮะซึ่งจะเป็นกล้องหน้าแบบ Full HD นะฮะสามารถบันทึกขณะจอดได้นะครับผม โอเคตัวต่อมาก็จะเป็นตัว F70 นะฮะซึ่งจะเป็นตัว ถูกสุดของทาง Thinkware นะฮะเป็นกล้องหน้าอย่างเดียวนะฮะมีโหมดบันทึกขณะจอดนะครับผม Full HD นะครับ โอเค อีกแบรนด์หนึ่งนะฮะที่พลาดไม่ได้เหมือนกันก็จะเป็นรุ่น ของทาง Blackview นะฮะ Blackview DR 900X นะฮะตัวนี้เป็น กล้องหน้าเป็น 4K นะฮะกล้องหลังจะเป็น Full HD นะฮะจะเป็นทรงกระบอกแบบนี้นะฮะตัวนี้รองรับระบบออนไลน์ถ้าเกิดเราแชร์อินเทอร์เน็ตให้กับตัวกล้องนะครับผมตัวนี้ก็เป็น DR 900X นะครับ ส่วนถ้าใครต้องการกล้องหน้าอย่างเดียวนะฮะก็จะเป็นตัว DR 900S 1 Channel นะฮะเป็นแบบกล้องหน้าอย่างเดียวความละเอียดระดับ 4K นะครับผมตัวนี้ของทาง Blackview เหมือนกันนะฮะเป็นทรงกระบอกครับผม โอเคแล้วก็ตัวถูกสุดของทาง Blackview นะฮะเป็น Blackview DR 590X นะฮะจะเป็น2 Channel นะฮะความละเอียดระดับ Full HD นะครับผม อันนี้ก็เป็นส่วนของตัวกล้องนะและเรายังมีนะครับตัวอุปกรณ์เสริมนะฮะเป็นแบตเตอรี่เสริมสำหรับกล้องติดรถยนต์นะฮะเอาไว้ทำให้เราสามารถบันทึกขณะจอดได้นานยิ่งขึ้นนะฮะซึ่งสามารถใช้ควบคู่กับตัวกล้องติดรถยนต์ทุกรุ่นได้เลยนะครับให้เวลาเราดับเครื่องแล้วสามารถบันทึกได้ต่อเนื่องนานถึง 15-20 ชั่วโมงยาวๆไปเลยนะครับผมทำให้เราไม่ต้องมายุ่งกับแบตเตอรี่รถนะครับผมเป็นอุปกรณ์เสริมก็เป็นราคาพิเศษเหมือนกันครับทั้งหมดนี้นะครับถ้าใครสนใจนะฮะสามารถติดต่อได้ที่ ไลน์นะครับ @carcamkorea นะฮะก็จะมีราคาพิเศษให้ตอนนี้แล้วก็มีโปรโมชั่นติดตั้งฟรีด้วยนะครับ เราสามารถต่อเข้าระบบฟิลไม่มีการตัดต่อสายไฟให้กับลูกค้าได้นะฮะแล้วก็จะมีสามารถติดตั้งนัดคิวติดตั้งนอกสถานที่ได้ด้วยนะครับผมก็มาแจ้งโปรโมชั่นดีๆให้เพื่อนๆทราบนะครับผมวันนี้ผมขอลาไปก่อนถ้ามีอะไรสงสัยก็สามารถ inbox มาถามได้เลยครับวันนี้ผมขอลาไปก่อนสวัสดีครับ